วิ่ง10,000โลเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ดูแลน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐาน ถ้าท่านไม่รู้ท่านสอบถามช่างดูก็ได้ว่าควรจะเท่าไหร่จดบันทึกเอาไว้นะครับ แค่นั้นแหละครับ รถมันก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดี รับใช้ท่านไปได้อีกนานเลยแหละ สภาพแบบนี้นะ ทั้งดูดีแล้วก็ภูมิฐานนะ ใช้ติดต่องานก็ได้นะครับ เลิกงานก็แวะเที่ยวพักผ่อน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ออกวิ่งไปท่องเที่ยวได้ไกลๆ ไม่คุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ หากใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันก็ตรวจสอบดูแลหม้อน้ำบ่อยๆนะครับ น้ำแบตเตอรี่ด้วยนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้นี่ก็เป็นกึ่งแห้งนะครับ กึ่งแห้งก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ มันต้องมีนะครับ เขาจะแปะสติกเกอร์ไว้ข้างบนบังเอาไว้อยู่ ถ้าเราไม่ได้ถามช่างไม่ได้บอกเนี่ยเราไม่รู้นะ จริงๆท่านยังต้องตรวจมั่งนะ เดือนหนึ่งดูสักทีนะก็จะมีอยู่รูเดียวให้ตรวจน้ำนะ แล้วก็คอยเติมนะครับ ระวังไว้ด้วยนะ สรุปได้ว่าสนใจนะครับ อยากจะติดต่อเจ้าของรถคันนี้จริงๆนะครับ ก็ Facebook Marketplace เขาก็มีช่องทางเอาไว้ให้ติดต่อผู้ขาย อยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ มีข้อมูลโปรไฟล์ผู้ขายอยู่ก็เจอก็ Facebook นะครับ แล้วก็ชื่อผู้ขายนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเจอเจ้าของรถตัวจริงเลย